ใครที่ทำประกันบ้านไว้กับแบงค์ดูให้ดีนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าประกันอัคคีภัยหรือประกันภัยบ้านที่เราทำไว้กับแบงค์เวลาที่เราไปยื่นกู้อะค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ความคุ้มครองนั้นจะคุ้มครองเฉพาะในส่วนของสิ่งปลูกสร้าง ก็คือในส่วนของตัวบ้านเท่านั้น แต่จะไม่ได้คุ้มครองในเรื่องของทรัพย์สินที่อยู่ในบ้าน อาทิเช่นเฟอร์นิเจอร์ built-in เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือทรัพย์สินส่วนตัวต่างๆของเรานะคะ ดังนั้นค่ะ เพื่อนๆที่ทำประกันไว้กับแบงค์นะคะ เราสามารถที่จะซื้อเพิ่มเติมจากกรมธรรม์ประกันภัยที่มีอยู่ได้ โดยครูเอ๋แนะนำว่าให้ไปขอสำเนากรมธรรม์ที่มีจากแบงค์นะคะ แล้วเอามาดูว่ามีส่วนไหนที่เราควรจะเพิ่มเติมไปบ้าง เพราะถ้าเกิดว่าเกิดเหตุขึ้นมาแล้ว เราไม่ได้มีความคุ้มครองในส่วนของทรัพย์สินที่อยู่ในบ้านนั้น แปลว่าสิ่งที่อยู่ในบ้านทั้งหลายประกันไม่ได้คุ้มครองค่ะ ด้วยความห่วงใยครูเอ๋วัชราวลีทีมอาจารย์แดงค่ะ